บรรยากาศริมโดม บ้านดงกระชู ตามลงไม้นี่เย็นเย็น เสือมาปูนี่นอนได้นะตรงนี้ นั่งสมาธิได้ นั่งบำเพ็ญได้เย็นทั้งวัน แต่ทางซ้ายนี้ร้อนหน่อย อันนั้นก็เป็น
เก็บปัจจัยซองไว้เปล่าผมเลยหยิบ
เป็นกระต๊อบเป็นกระต๊อบที่เขามาตกปลาที่ทำมาหากินของญาติโยม อันนี้ก็สะพานโดม น้ำลึกมากดำปีเลย ตอนเป็นเด็กๆอาตมาก็โดดจากตรงนู้นลงมาตุ้มตุ้ม เวลาน้ำขึ้นนะ สมัยก่อนน้ำจะไม่อยู่งี้น้ำจะต่ำกว่านี้แล้วจะเต็มนี้จะเป็นหาดทราย อ่าเป็นหาดทรายแต่ทีนี้เขาทำเขื่อนด้านล่าง มันก็เลยมีน้ำตลอดปี ทั้งปีนะตลอดปี ก็เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านดงกระชูของเรา และหมู่บ้านใกล้เคียง นี่สะพานโดม อ่า บรรยากาศดีมาก ใครที่มาเที่ยวโดม เดี๋ยว <coughs> ตากผ้าก่อนแป๊บนึง เพราะว่าผ้าเปียกโยมเขารดน้ำ ก็ในแถวนี้ก็เป็นทางเดินนะริมชายหาด ริมลำโดม ตอนนี้หลวงตาก็มาแอบซ่อนอยู่ในร่มนี่ในพุ่มไม้นี่
จานสมศักดิ์อะ
กะกะครับ
ซองให้ผมเปล่า
ฮะอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นหลวงตา
ฮะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
อยู่ไหน
อยู่นู่นในรถนู่นนู่นนู่น
ในรถบ่
นั่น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  ปู่ลองติดเครื่องมาแล้วเก็บไว้แล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
แต่ตรงนี้เย็นดีหลวงตาห้ามหลับนะ
โอ้ย
มองไม่เห็นเลย
น่านั่ง
ต้นไม้นี่เขาเรียกว่าต้นต้นเสียว ใช่ไหมหลวงตาต้นเสียวเนาะ
ไม่รู้สิผมไม่รู้จักหรอก
เนี่ยมันไม่คล้ายๆใบมะขามป้อม
ผมไม่รู้จักหรอก
นี่ก็เรียกว่าต้นเสียว
ผมรู้จักแต่ต้นไอ้ไอ้ไอ้กระทกโลกกันนะพระ
โอ้ก็กระทกโลกกินได้เนาะหลวงตา
ไอ้ไอ้กระทกไอ้กระทกโลกกันนะ
นอนปลามันฮุก
อ่า
แต่ก็ระวังชะโด พวกนี้จะมีเยอะ เมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยมี อ่าแล้วก็เดินชมริมลำโดม ใครไม่เคยเห็นมาเที่ยวก็ แวะมา นี่เห็นไหมเขาจะกางผ้าใบแล้วก็นั่งตกปลามั้ง สถานที่ตรงนี้ ก็เป็นศูนย์รวมของญาติโยมนะที่เขามาตกปลา หรือทำมาหากิน โน่นก็เป็นกระต๊อบลอยกลางน้ำ อาตมาคิดว่าถ้าไม่ใช่ที่สาธารณะนี่ก็สามารถทำแพทำอะไรได้นะ อ๋อพ่อใหญ่เห็นยังอ่ะ ไปไถนั่น ไปไถ
ไปสายแล้ว
มันจะบ่ตกน้ำบ่
ทำแบบนี้ไปแล้ว
พ่น <laughs>
แล้วแล้วบ่ ฮ้อน อาบน้ำก่อนบ่
เป็นเล่นในนั่งเล่นในโพนมีกระต๊อบหน่อยพร้อมพ่อใหญ่นี่
เอามานั่งน้ำพวกตึกเบ็ดเขา
เขาเฮ็ดอะไรหยังเขาเฮ็ดตกปลา
เฮ็ดตกปลาเขาได้น่ะพุ่น
โอ้ว่ามันซาเล็มหน่อย อ๋อเอาใบพร้าวใบอะไรมา โอ้ เนี่ยพระเออ ก็เป็นที่ตกปลาของญาติโยมนะ ตามซุ้มตามนั้นมีหมดเลย ฝั่งนู้นก็มีเป็นนั่งร้านเป็นอะไรเขาจะทำร่มไว้ นู่นฝั่งนู้นก็มี ก็พระมาพระสงฆ์องค์เจ้ามามาฉัน อ่าพระใหญ่ก็จะเอาทรายไปทำก่อเจดีย์ทราย เพราะแต่อาตมาร้อนมากเลย ทรายนี้ตอนเป็นเด็กๆอาตมามาเอาไข่มานะไข่ไก่ แล้วก็ทำเป็นร่องอย่างเงี้ย ทำทำเป็นร่องแล้วก็เอาวางไว้แล้วก็โปะไว้ แล้วทีนี้เราก็ไม้ เดี๋ยวเอาไม้อันนึงมาปักไว้อย่างงี้ ครึ่งวันมันสุกพอดี อ้าวสาธุ พาเด็กหน่อยเล่นน้ำบ่ อาจ้าหลวงตายังลูก จ้าหลวงตาน้ำสาธุอ่าเด็กดีเด็กดี เห็นยังอ่ะทุ่ม โอ้อ่าเครือถุงหน่อยค่ะ
ตักทราย นี่ซ้ำนี่ค่ะหลวงพี่
<laughs> คุณคุณหมอคุณพยาบาล น้องปทุมมา เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ กำลังกินข้าว ต่อไปเดี๋ยวผมเดินกลับครับเดี๋ยวผมเดินกลับ
อาจารย์ไปผุนน้ำเล่าแล้วก็ ไปรูปหนึ่ง
ผู้ผู้ล่องอะไรตัว เออผู้ล่องเอาเดี๋ยว เดี๋ยวพาหลวงตาวิรัตเราไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวแกจะเป็นลมก่อน แล้วยังมีโรคอะไรเนี่ย
ให้ไพ่ไปส่งบ่บัดนี้
ผู้ล่อง
ฮะ
ขับน้ำก้นกันไปเลย ให้เพิ่น
นี่ไหนผม